ซึ่งเปิ้ลว่ามันไม่ยุติธรรมทั้งสิ้นเลยเปิ้ลพูดตรงๆว่าใจเปิ้ลตอนนี้คือมันแหลกสลายหมดแล้ว เปิ้ลโดนด่าซ้ำแล้วซ้ำอีก เปิ้ลน่ะโดนเหยียบชีวิตเปิ้ลเหมือนแบบโดนพวกเขาขยำทิ้งแล้วก็แบบเหมือนเศษขยะชิ้นหนึ่งอ่ะคือแบบความฝันเปิ้ลงานของเปิ้ลแล้วก็เกียรติยศศักดิ์ศรีเปิ้ล ฟ้องกลับเพราะสิ่งที่เปิ้ลเจอมันหนักหนาสาหัสมาก พี่หนูไม่หนีเปิ้ลพูดเหรอแล้วเปิ้ลร้องไห้อย่างเงี้ยบอกว่าพี่หนูไม่หนีหนูไม่หนีไปไหนทั้งนั้นหนูจะหนีไปไหนเปิ้ลก็ทรุดลงไปนั่งแล้วเปิ้ลก็นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นนะพี่เหมือนหมาตัวหนึ่งเลยอะ ศาลยกฟ้องนะคะคดีที่คุณปอปอเนี่ยนะคะเขาไปแจ้งว่าเปิ้ลหมิ่นประมาทเขาอะไรเงี้ยค่ะในรายการนะคะแล้วก็ในอ่ะ Facebook ค่ะเหมือนใน Facebook เขาอะ ไปไปไปบอกว่าเปิ้ลหมิ่นประมาทเขาอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
เขาฟ้องเขาเขาฟ้องเรา
เขาฟ้องเราแล้วก็เขาเรียกหนึ่งล้านบาทแต่ในส่วนของเปิ้ลนะคะในมุมมองของเปิ้ลรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมและมีอีกหลายอย่างที่คนยังไม่รู้เลยอย่างเช่นประเด็นแรกเนี่ย ไม่มีใครเคยรู้เลยว่า มีคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมบอใบไม้เนี่ยนักข่าวคุณบอใบไม้เนี่ยที่เขาเคยทำ พี อาร์ เคยมาช่วยดูแลเปิ้ลน่ะทำไมคนเป็น พี อาร์ เนี่ยเขาก็ต้องพาเราไปเจอที่ที่ดีๆหรือพาเราไปเจอที่ที่ทำให้เรามีชื่อเสียงขึ้นใช่ไหมคะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีปากเสียงกันเนื่องจากเขาอะนำงานของเราไปให้กับดาราคนหนึ่งซึ่งดาราคนนี้เคยมีประวัติอาชญากรรมมาก่อนเราก็เลยเตือนเขาว่าอย่างเงี้ยเปิ้ลไม่โอเคนะเพราะมีผู้ใหญ่เป็นคนโทรมาผู้ใหญ่จากองค์กรใหญ่นั่นแหละเป็นคนโทรมาบอกเปิ้ลว่าตัวของบอใบไม้เนี่ยเขาเอางานเปิ้ลไปขายให้นะเปิ้ลก็เตือนเขาแล้วว่าให้คนอื่นได้เปิ้ลไม่ว่านะแต่อย่าเป็นคนนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะดาราคนเนี้ยเขาก็เคยเกี่ยวข้องกับตัวเปิ้ลแล้วก็ขโมยของรักเปิ้ลเหมือนกันเปิ้ลก็รู้สึกว่าเปิ้ลไม่โอเคกับคนนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่า เออ เขาก็เอางานเปิ้ลไปให้กับ connection เปิ้ลเนี่ยไปให้กับดาราคนนี้อีกต่อหน้าเปิ้ลเลยอะค่ะ แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้น เปิ้ลก็เลยเตือนเขาว่า อย่าเอางานถ้ายังเอางานเปิ้ลไปขายคนนี้เรื่อยๆอะเราคงต้องเลิกทำงานด้วยกันแล้วเขาก็บอกโอเคงั้นให้คนอื่นทำแทนเลยเขาบอกกับเปิ้ลอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไม่ได้คุยกันเป็นอาทิตย์หลังจากนั้นเขาถึงติดต่อเปิ้ลมา เหมือนกับว่า <laughs> เปิ้ลรู้สึกเหมือนเอ๊ะเราหมดผลประโยชน์หรือเปล่ามันถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นเขาติดต่อเปิ้ลมาแล้วเขาก็พูดกับเราแบบดีมากบอกแม่ เอ่อเห็นแม่ลงข่าวว่าเอ่อ support สถาบัน อ่าบอใบไม้เนี่ยอยากจะพาแม่ไปรายการของเพื่อนบอเองไอ้ปอเนี่ยเขาพูดว่าไอ้เลยค่ะว่าไอ้ปอเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทเลยไปสิแล้วเราก็ถามเขาว่าไม่เกี่ยวกับการเมืองใช่ไหมเขาบอกว่าไม่เกี่ยวเลยไปเป็นอ่าไปเป็นอ่าเขาใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ให้เด็กๆเขาพูดกับเปิ้ลแบบนี้แต่พอเปิ้ลไปถึงปรากฏว่าเจอพิธีกรปอปาคนนี้เขาสัมภาษณ์เปิ้ลเกี่ยวกับประเด็นเนี้ยแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการเมืองหมดเลยแล้วเขาก็ยังอ่ะเอารูปของลุงตู่ขึ้นมาชูในรายการแล้วก็ถามเปิ้ลบอกว่าทำไมเปิ้ลถึง support คนนี้ ทำไมเปิ้ลถึงชอบลุงตู่ทำไมเปิ้ลสนับสนุนลุงตู่มัน <laughs> ตอนเปิ้ลตอนนั้นอะความรู้สึกเปิ้ลคือแบบ เปิ้ลมาทำอะไรตรงนี้ที่นี่แต่ความที่เราไม่อยากให้เขาต้องเสียหน้าเห็นเขาเป็นพิธีกรเขาถามมาเราก็เลยพูดต่อไปอะไรเงี้ยเขาก็ความพูดที่มันออกมาเนี่ยมันก็มีลักษณะเป็นเหมือนแบบว่าพยายามสร้างความเกลียดชังแล้วเปิ้ลก็ทำไมเขาถึงไม่ถามถึงอ่ะความเห็นเปิ้ลต่อนักการเมืองคนอื่นหรือฝ่ายอื่นบ้างที่เป็นแคนดิเดตในตอนนั้นแล้วเสร็จแล้วเปิ้ลก็เริ่มเหลือบไปที่อ่ะหน้าจอหน้าจอขึ้นว่าเปิ้ลไอริณสนับสนุนลุงตู่ แล้วเปิ้ลก็เริ่มเหมือนเปิ้ลจะร้องไห้แล้วอะคือเปิ้ลน่ะมาอยู่ตรงนี้ทำไมเปิ้ลรู้สึกเสียใจที่เปิ้ลไว้ใจคนใช่ไหมคะ ใช่คือตั้งใจใช่ตั้งใจเอาไปโดยตรงเลยแต่ที่มันอ่ะแย่มากกว่านั้นก็คือพอเสร็จรายการแล้วเนี่ยคุณบอใบไม้เขาบอกเปิ้ลว่างานเนี่ยเปิ้ลได้หนึ่งหมื่นบาทแต่สุดท้ายเนี่ยพอเสร็จงานแล้ว บอใบไม้บอกเปิ้ลว่าวันนี้นักข่าวจะมารอสัมนะเปิ้ลบอกเรื่องอะไรเขาบอกว่าอ๋อก็เรื่องเกี่ยวกับโดน cancel งานแหละแต่พอเปิ้ลไปถึงปุ๊บนักข่าวทั้งหมดอ่ะเป็นนักข่าวการเมืองหมดเลยแล้วก็นั่งถามเปิ้ลเกี่ยวกับการเมืองทั้งหมดเปิ้ลก็งงว่าเปิ้ลก็เหมาะแต่ว่าพอเปิ้ลพอมาเปิ้ลเห็นคำว่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทปุ๊บคุณบอใบไม้เขาก็กระชาก ค่าตัวเปิ้ลไปอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วอ่ะเด็กอ่ะนักศึกษาก็กระชากตรงนี้มาให้เปิ้ลเซ็นให้ได้แล้วเขาก็เอาเงินอ่ะยัดใส่มือเปิ้ลอย่างนี้เลยค่ะแล้วหลังจากนั้นเปิ้ลก็งงอ่ะเปิ้ลก็เอาเงินยัดใส่ในกระเป๋าแล้วก็เป็นชั่วโมงที่เปิ้ลต้องต้องไปอ่ะสัมภาษณ์นักข่าวใช่ไหมคะเปิ้ลก็เลยอ่ะเอากระเป๋าอ่ะวางไว้ตรงนี้ซึ่งไกลห่างจากจุดที่สัมภาษณ์ประมาณสามเมตรอ่ะประมาณโต๊ะตรงนั้นได้อ่ะเอาวางไว้และนั่นแหละทุกคนมาว่าเปิ้ลหมดเลยหาว่าเปิ้ลอ่ะไปไปอ่ะไปกล่าวโทษเขาแต่เปิ้ลน่ะมีสิทธิ์ที่จะสงสัยเพราะว่าตรงนั้นน่ะเป็นที่ที่เปิ้ลวางกระเป๋าแล้วเขาสองคนไปยืนอยู่ตรงนี้ขณะที่นักข่าวทั้งหมดเลยอ่ะอยู่ตรงนู้นเปิ้ลก็อยู่ตรงนู้นมีแค่เขาสองคนแล้วตอนที่สัมภาษณ์อ่ะคือพี่รู้ไหมคะตอนนั้นอ่ะเปิ้ลอ่ะแตกสลายจนแบบว่า ร้องไห้ข้างในแล้วอะหน้าเปิ้ลถึงได้ออกมาดูไม่มีความสุขทุกคนเก็บหน้าเปิ้ลตอนนั้นซึ่งเขาไม่มีสปอตไลท์ให้เปิ้ลสักตัวแล้วมันเป็นเวลาหกโมงหกโมงครึ่งค่ำโพเควคือต่อให้อ่า ใครไปยืนก็คือดูแย่ คือมันดูแย่ไปหมดอะ คือเปิ้ลก็ต้องตอบนักข่าวเขาเรื่องการเมืองข้างหน้า ขณะที่เปิ้ลหันไปดูด้านขวา เปิ้ลก็เห็นบอใบไม้กำลังล้วงกระเป๋าเปิ้ลอยู่ แล้วเปิ้ลก็พยายามสบตาเพื่อขอความช่วยเหลือจากเขาอะ แต่สิ่งที่ ใช่ ว่าแบบว่าให้ให้หยุดหยุดการสัมภาษณ์ได้แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปอปาเขาเห็นเปิ้ลแล้วเขาก็หยิบมือถือมาแล้วกดมันไม่เห็นหน้าเปิ้ลทำเป็นไม่สบตาเปิ้ลนะคะ แล้วบอใบไม้เอ่อบอใบไม้ก็ล้วงกระเป๋าเปิ้ลอยู่ตรงนั้นนะคะ มันเป็นสิ่งที่เปิ้ลไม่สมควรได้รับอ่ะ จากที่จิตตั้งต้นเปิ้ลคิดแค่ว่าเปิ้ลอ่ะไปเพื่ออยากจะไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้เด็กๆ แล้วเปิ้ลอยากให้เด็กๆอ่ะยึดมั่นในสถาบันหลักของชาตินะคะ แต่สิ่งที่เปิ้ลได้รับหลังจากนั้นก็คือ หลังจากเปิ้ลไปแจ้งความแล้ว ถัดไปอีกสองวัน คุณบอใบไม้ ซึ่งมีอาชีพหลักเป็นอาชีพจัดแถลงข่าว ก็ได้เรียกพรรคพวกนักข่าวมาแถลงข่าวตัวเอง ซึ่งเปิ้ลว่ามันไม่ยุติธรรมทั้งสิ้นเลย แล้วก็บอกว่าเปิ้ลไปละเมิดลูกเขา ซึ่งเปิ้ลเป็นคนมีเมตตากับเด็กมากๆเลย เปิ้ลเป็นครูอยู่ To Be Number One มาสี่ปี เปิ้ลอยู่กับเด็กๆ แล้วเปิ้ลก็หลังจากนั้นอีกประมาณอ่ะ สองวัน คุณปอปาก็เรียกพรรคพวกตัวเองแล้วมาจัดแถลงข่าวตัวเองอีก แล้วเขาก็มาร้องไห้ในนั้นนะคะ บอกว่าเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่ถูกรังแก ลองคิดกลับกันสิคะว่ามันควรจะเป็นใครที่เป็นผู้หญิง เขาพูดว่าเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆตัวคนเดียวที่โดนรังแก แล้วหลังจากเขาพูดไปอีกสองวันหัวหน้าข่าวของเขาอ่ะ ก็ได้เปิดแถลงข่าวในองค์กรนั่นอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เปิ้ลโดนด่าซ้ำแล้วซ้ำอีก เปิ้ลเจอวิกฤตศรัทธาทั้งปีเลยอะค่ะ เปิ้ลโดน cancel งานเป็นสิบสิบงานเลย สมปรารถนาของพวกเขา แล้วเขายังไปฟ้องศาลเพื่อให้เปิ้ลต้องตกเป็นจำเลยอีกด้วยอะค่ะ เปิ้ลแทบไม่ได้ดีใจเลย เพราะว่าเออยกฟ้อง เปิ้ลก็มอง เปิ้ลก็นึกใจ อืม คือเปิ้ลไม่ได้รู้สึกอะไรข้างใน เปิ้ลแค่รู้สึกว่าตัวเปิ้ลเองเนี่ยพร้อมออกจากวงการบันเทิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่อยู่แล้ว เปิ้ลเป็น introvert ที่อยู่บ้านตัวคนเดียวดูแลตัวคนเดียวมาตลอด ถ้าเปิ้ลจะต้องไม่มีเพื่อนเลยจากการที่เปิ้ลอ่ะแค่รักและเทิดทูนบูชาสถาบันหรือสิ่งควรบูชา เปิ้ลพร้อมออกจากวงการเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้นะเออเตรียมตัวฟ้องกลับด้วย
ใช่ค่ะ เปิ้ลก็คือต้องดำเนินการฟ้องกลับ เพราะสิ่งที่เปิ้ลเจอมันหนักหนาสาหัสมาก เปิ้ลพูดได้เลยว่าทุกคนเห็นแต่หน้าฉาก เห็นแต่เขาร้องไห้ เห็นแต่เขาเหมือนทุกข์ใจ แต่ทุกคนไม่ได้ยินเสียงหัวเราะลั่นตึก เวลาที่ศาลตัดสินว่าเปิ้ลเป็นผู้ต้องหา แล้วเปิ้ลเดินออกมา เสียงหัวเราะเขาลั่น ลั่นชั้นของศาลเลยค่ะ แล้วเปิ้ลเองก็
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เขาเขาเขายกฟ้องไปแล้ว เราได้
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่ได้หัวเราะเยาะเขาคืน
เปิ้ลไม่ใช่คนอย่างนั้นเลยนะคะ เปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันของฉัน แต่เปิ้ลแค่อยากจะให้สังคมอะเมตตาเปิ้ลบ้าง ถ้าเปิ้ลไม่ทำ ถ้าเปิ้ลไม่พูดแล้วใครจะพูดล่ะคะ ดูสิว่าเปิ้ลอะสละตัวเอง สละงานของเปิ้ลอะควักเงินเกือบล้านในการทำงานชิ้นหนึ่งมาด้วยความภาคภูมิใจ แต่เปิ้ลอะโดนเหยียบ โดนอะเอาเท้าขยี้แหลกสลายหมดเลย จนพูดเปิ้ลพูดตรงๆว่าใจเปิ้ลตอนเนี้ยคือมันแหลกสลายหมดแล้ว ไม่มีแม้แต่น้ำตาสักหยดด้วยซ้ำ คือเปิ้ลเหมือนแบบ พี่รู้ไหมคะ เปิ้ลร้องไห้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ วันนั้นที่ศาลนะคะ พอเปิ้ลอ่ะ ศาล ศาลตัดสินว่าเปิ้ลเป็นผู้ต้องหาแล้วใช่ไหมคะ เปิ้ลโดนกักตัวอยู่หนึ่งวันเต็มๆเลย ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ก่อนหน้านั้นน่ะ มีอ่ะพนักงานในศาลมาขอถ่ายรูปกับเปิ้ล ปลื้มพี่เปิ้ลมากเลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วพอเปิ้ลลงมาปุ๊บอ่ะ เปิ้ลน่ะโทรไปหาผู้ใหญ่เพื่อต่อรอง เพราะวันนั้นเป็นวันแรกๆที่เปิ้ลเปิดภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเรื่องเขยอีสาน โทรมาต่อรองผู้ใหญ่ว่าเปิ้ลไปพอเปิ้ลไม่รู้จะทำยังไง เปิ้ลโดนกักตัวจริงๆ แล้วเปิ้ลก็โดนปลดจากภาพยนตร์เรื่องนั้น คือในใจเปิ้ลคือแบบ ความฝันเปิ้ล งานของเปิ้ล แล้วก็ เกียรติยศศักดิ์ศรีเปิ้ล เปิ้ลไม่รู้ทำยังไง เปิ้ลออกไปอยู่คุยกับทีมงาน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เปิ้ลเดินออกมาหนึ่งก้าวหน้าศาลใช่ไหมคะ มีคนในศาลในนั้นนะคะที่ทำหน้าที่ของเขาอะเขาตะโกนดังลั่นตึกเลยว่า ผู้ต้องหาหนี ผู้ต้องหาหนี พี่รู้ไหมคะว่าเปิ้ลหันไปเปิ้ลเห็นแฟนคลับเปิ้ลอะ โอเค เปิ้ลจะไม่ร้องไห้ค่ะ ฟาวเดชั่นเปิ้ลแพงกว่าไอ้พวกนี้อีกที่เปิ้ลจะต้องมานั่งร้องไห้ค่ะ มีค่ามากกว่าไอ้กว่าไอ้พวกนี้ที่เปิ้ลต้องมานั่งเสียใจพวกมันอีก ผู้ต้องหาหนี ผู้ต้องหาหนี เขาจับแขนเปิ้ลเข้ามา เขา ตอนแรกเขาบอกเขาเปิ้ลจะต้องติดคุกหนึ่งวัน พี่ดูสิคะว่าเปิ้ลสมควรนี่เปิ้ลจะต้องฟ้องกลับไหมอะ พี่หนูไม่หนี เปิ้ลพูดเหรอ แล้วเปิ้ลร้องไห้อย่างเงี้ยบอกว่า พี่หนูไม่หนี หนูไม่หนีไปไหนทั้งนั้น หนูจะหนีไปไหนนะ หนูมาเนี่ยหนูหนี หนูไม่ได้หนี เปิ้ลบอกเขาอย่างเงี้ยจริงๆ เปิ้ลพูดไปเปิ้ลร้องไห้ไป คนเป็นสิบสิบเลยในศาลยืนมองมันหมดเลย แล้วเปิ้ลก็ทรุดลงไปนั่ง แล้วเปิ้ลก็นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นนะพี่เหมือนหมาตัวหนึ่งเลยอะ
อย่างการที่แบบทำให้เราแบบ ฟ้องเขากลับมันเป็นความโกรธแค้นหรือ
ไม่เลยค่ะ เปิ้ลคิดว่าถ้าเปิ้ลไม่ฟ้องกลับ เขาก็ต้องทำอย่างนี้กับคนอื่น ในขณะที่ชีวิตเปิ้ลป่นปี้หมด เปิ้ลน่ะโดนวิกฤตศรัทธา พังทลายหมดชีวิตเปิ้ลเหมือนแบบโดนพวกเขาขยำทิ้งแล้วก็แบบ เหมือนเศษขยะชิ้นหนึ่งอะ แต่เขาได้เป็นพิธีกรเพิ่มอีกสามรายการเขาได้รับความดีความชอบและเปิ้ลกลัวว่าไอ้สามรายการนึงวันหนึ่งข้างหน้าเขาจะทำให้รายการนี้เป็นศาลเตี้ยแล้วเอาใครมาตัดสินตามรูปแบบกว่า ที่มีคนเห็นต่างทางการเมืองแล้วโดนอย่างนี้อีกไหมเปิ้ลถามหน่อยมันสมควรจะสนับสนุนไหมการยกเลิกอ่ะลุงป้าน้าอาการอ่ะต้องมานั่งแก้มหนึ่งถึงสองอ่ะ ถ้าเปิ้ลไม่พูดแล้วใครจะกล้าพูดก็จะเริ่มร่างสัญญาร่างอ่ะร่างอ่ะกฎหมายที่จะจะฟ้องกลับ นะคะฟ้องเป็นในในข้อหาฟ้องเท็จนะคะจำประมาณวันที่สองอะค่ะเปิ้ลถึงจะสรุปทุกอย่างได้แต่คิดว่าไม่เกินต้น ต้นเดือนธันวาค่ะใช่ ค่ะ ห้าล้านบาทค่ะแล้วเปิ้ลก็ตั้งใจว่าจะทำนำเงินนะเกือบทั้งหมดนะคะหักค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆแล้วเก็บไว้เป็นกองทุนสาธารณกุศลใครมีวาตภัยใครมีอุทกภัยเปิ้ลก็ชอจะพร้อมจะใช้เงินก้อนเนี้ยเพื่อช่วยเหลือผู้คนในการต่อไปค่ะ
ส่วนอันนี้ก็คือฟ้องแค่พิธีกรแล้วคู่กรณี
ค่ะ ค่ะ ฟ้องอ่ะใช่ตอนนี้คือเขาก็ได้รับโทษของเขาแล้วอย่างคุณบอเขาก็ อ่าได้รับโทษจำคุกสองปีรอลงอาญาพร้อมกับโดนปรับไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท เปิ้ลก็ให้ทนายความไล่ดูนะคะว่า ใครบ้างที่เป็นนักข่าวแล้วก็ออกมาพูดว่าเขาถูกต้องและเปิ้ลผิด มีนักข่าวอยู่สามคนด้วยกันค่ะที่ออกมาพูดเป็นเรื่องเป็นราวเลยเปิ้ลให้ทนายความรวมทั้งมีอินฟลูเอนเซอร์ด้วยที่แบบมาด่าเปิ้ลโดยที่แบบบอกว่าเปิ้ลผิดเปิ้ลผิดอะค่ะเปิ้ลอยากจะให้แบบว่าทราบไว้ว่าตอนเนี้ยมันสิ้นสุดกฎหมายที่ทางศาลสั่งยกฟ้องไปแล้วค่ะ
อย่างคุณบอเขาโดนข้อหา
ค่ะข้อหารักทรัพย์ค่ะเพราะว่ามันมีกล้องวงจรปิดชัดเจนค่ะแล้วขณะที่มีกล้องวงจรปิดนั่นเองตัวไหล่ของคุณปอปาเนี่ยก็ยืนติดกันนะคะไหล่ของนึกภาพออกไหมคะว่า คุณบออยู่ตรงนี้แล้วคุณปอไหล่ซ้ายก็ยืนอยู่ตรงนี้เหมือนเล่นโทรศัพท์อยู่ตรงนี้แล้วจะไม่ให้เปิ้ลเปิ้ลมีสิทธิ์ที่จะสงสัยโดยบริสุทธิ์ใจอะค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ